คุณเคยรู้สึกไหมว่า อายุ ยี่สิบห้า คือเส้นตายของความสำเร็จ ถ้าคุณยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน คุณกำลังล้มเหลวงั้นหรอ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับความจริงที่อาจพลิกทุกความคิดของคุณไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ฮีลใจฉบับแมวเหมียว พื้นที่ปลอดภัยที่จะชวนคุณมาทำความเข้าใจชีวิตในมุมที่อ่อนโยนขึ้นนะคะ เคยรู้สึกกดดันบ้างไหมคะ เวลาเลื่อนฟีดโซเชียลมีเดียแล้วเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน บางคนซื้อบ้านหลังแรกได้แล้ว บางคนได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ บางคนแต่งงานสร้างครอบครัวที่น่ารัก ในขณะที่เรายังนั่งอยู่ที่เดิม ยังค้นหาตัวเองไม่เจอด้วยซ้ำว่า จริงๆ แล้วเราชอบอะไรกันแน่ ยังมองไม่เห็นภาพใหญ่ในชีวิตเลย ว่าอีก ห้า ปี สิบ ปีข้างหน้า เราจะไปอยู่ตรงไหน ความรู้สึกหวงหวงในใจแบบนี้ มันคอยกระซิบข้างหูเราเบาๆว่า หรือเรากำลังจะกลายเป็นคนที่ล้มเหลวหรือเปล่านะ ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่ เราอยากให้คุณหายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วฟังเรื่องราวในวันนี้ให้ดีๆ เพราะคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเลย และที่สำคัญที่สุดคือ คุณไม่ได้กำลังล้มเหลวเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะ วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจแนวคิดที่ทรงพลังมากๆ เกี่ยวกับคนที่ค้นพบตัวเองช้า แต่กลับมีความสุขอย่างแท้จริง หรือที่เขาเรียกกันว่า Late Bloomers ซึ่งแนวคิดนี้อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่คุณมีต่อชีวิต และต่อตัวเองไปตลอดกาลเลยก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ไอ้ความกดดันที่ว่าเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ คือต้องยอมรับนะคะว่าสังคมของเรามักจะเชิดชูคนที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อย เราถูกปลูกฝังมาตลอดว่าต้องรีบเรียนให้จบ รีบหางานดีๆทำรีบสร้างตัว รีบมีทุกอย่างให้พร้อมก่อนอายุ สามสิบ เหมือนกับว่าชีวิตคือการแข่งขันวิ่งร้อยเมตร ที่ใครเข้าเส้นชัยก่อนคือผู้ชนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยชีวิตคนเรามันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ พัฒนาการของมนุษย์เรามันไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัดหรอกนะคะ มีนักจิตวิทยาชื่อดังท่านหนึ่งค่ะ ชื่อว่า Erik Erikson ท่านได้ยืนยันเอาไว้เลยว่า ช่วงวัย ยี่สิบ ต้นๆ ไปจนถึง ยี่สิบ ปลายๆ เนี่ยนะ มันคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของการค้นหาตัวตน หรือที่เรียกว่า identity versus role confusion พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ มันเป็นช่วงที่เรากำลังลองผิดลองถูกกำลังสำรวจว่าเราเป็นใคร เราเชื่อในอะไร และเราอยากจะใช้ชีวิตแบบไหน ซึ่งกระบวนการนี้มันต้องใช้เวลาค่ะ มันต้องการพื้นที่ให้เราได้ทดลอง ได้ล้มลุกคลุกคลาน มันไม่ใช่เรื่องของความเร็วเลยแม้แต่น้อยค่ะ
และแนวคิดนี้ก็ถูกตอกย้ำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นในยุคปัจจุบัน ผ่านหนังสือเล่มหนึ่งที่ดังมาก ๆ ชื่อว่า Late Bloomers เขียนโดยคุณ Rich Karlgaard ค่ะ หนังสือเล่มนี้ได้รวบรวมข้อมูลและงานวิจัยมากมาย มายืนยันว่า การเติบโตและการค้นพบศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองเนี่ย มันสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกช่วงวัยของชีวิตจริง ๆ ไม่ว่าคุณจะอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หรือมากกว่านั้นก็ตาม มันไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ หรือการเบ่งบานในแบบฉบับของตัวเองเลยค่ะ พอเราเข้าใจพื้นฐานแบบนี้แล้ว มันก็เหมือนเราได้ปลดล็อกโซ่ตรวนที่มองไม่เห็นออกไปเส้นหนึ่งใช่ไหมคะ ทีนี้เราลองมาเจาะลึกกันดีกว่าค่ะ ว่าเราจะเอาแนวคิดของเหล่า Late Bloomers มาปรับใช้กับชีวิตของเรายังไงได้บ้าง เพื่อให้เราก้าวเดินต่อไปได้อย่างมั่นคง และมีความสุขมากขึ้น วันนี้เราสรุปมาให้เป็น สาม ข้อคิดสำคัญค่ะ ข้อคิดข้อที่ หนึ่ง อดทนกับกระบวนการหรือ patience in process ค่ะ ลองจินตนาการตามนะคะ ว่าชีวิตของเราเหมือนการปลูกต้นไม้ใหญ่สักต้นหนึ่ง เราไม่สามารถเร่งให้มันเติบโตจนสูงตระหง่าน และให้ร่มเงาได้ภายในวันเดียวใช่ไหมคะ มันต้องเริ่มจากเป็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่ค่อยๆ หยั่งรากลงไปในดิน ต้องผ่านแดด ผ่านฝน ผ่านพายุ กว่าจะค่อยๆ แตกหน่อออกใบ แล้วเติบใหญ่ขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ชีวิตของเราก็เป็นแบบนั้นล่ะค่ะ การที่คุณยังไม่ประสบความสำเร็จในวันนี้ มันไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลว แต่มันแปลว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงหยั่งรากต่างหาก ทุกๆ การลองผิดลองถูก ทุกๆ งานพาร์ทไทม์ที่คุณเคยทำ ทุกๆ คอร์สเรียนออนไลน์ที่คุณเคยลง ทุกๆ ความสัมพันธ์ที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องสูญเปล่าเลยนะคะ มันคือปุ๋ยชั้นดีที่กำลังบ่มเพาะให้รากของคุณแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ มันคือข้อมูลที่ทำให้คุณรู้จักตัวเองมากขึ้น ว่าอะไรที่ใช่ และอะไรที่ไม่ใช่สำหรับเรา ดังนั้นแทนที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่เหมือนจะวิ่งนำหน้าเราไปไกล ลองเปลี่ยนมุมมองมาเป็นการโอบกอดเส้นทางของตัวเองดูนะคะ ชื่นชมทุกๆก้าวเล็กๆ ที่เราทำได้ในแต่ละวัน อดทนกับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง แล้วเชื่อมั่นเถอะค่ะว่า กระบวนการที่ดูเหมือนจะเชื่องช้านี้แหละ ที่กำลังสร้างรากฐานที่มั่นคง ให้กับต้นไม้ที่ชื่อว่าชีวิตของคุณอยู่ มาถึงข้อคิดข้อที่ สอง เปิดรับการสำรวจหรือ embrace exploration หลายคนอาจจะรู้สึกกลัวค่ะ กลัวการเสียเวลา กลัวการเลือกผิด กลัวว่าถ้าไปลองทำอะไรที่ไม่ใช่ แล้วจะต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ตอนที่อายุเยอะแล้ว ความกลัวนี้เองที่ทำให้เราไม่กล้าออกจาก comfort zone แล้วก็ติดอยู่กับที่เดิมๆ ทั้งๆที่ใจก็ไม่ได้มีความสุขนัก แต่สำหรับแนวคิดแบบ Late Bloomers แล้วเนี่ย วัยหนุ่มสาว โดยเฉพาะช่วงวัย ยี่สิบ กว่าๆ คือใบอนุญาตชั้นดีในการออกไปสำรวจโลกกว้างเลยค่ะ มันคือช่วงเวลาทองที่คุณจะสามารถทดลองทำอะไรใหม่ ๆ ได้อย่างเต็มที่ โดยที่มีต้นทุนให้เสียน้อยที่สุด อยากลองไปทำงานอาสาสมัครต่างจังหวัดไหม อยากลองเรียนเขียนโค้ดดูหรือเปล่า หรืออยากจะลองเปิดร้านขายของออนไลน์เล็ก ๆ ดูสักตั้งไหมคะ
แม้ว่าสิ่งที่คุณลองทำมันอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันในทันที แต่มันไม่เคยมีอะไรที่สูญเปล่าเลยจริง ๆ ค่ะ ทุกๆ ประสบการณ์ที่คุณเก็บเกี่ยวเข้ามา มันจะกลายเป็นชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่ค่อยๆ ประกอบร่างสร้างตัวตนของคุณ ให้ชัดเจนและแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ประสบการณ์จากการทำงานบริการ อาจจะสอนให้คุณเข้าใจคนอื่นมากขึ้น ประสบการณ์จากการเดินทางคนเดียว อาจจะสอนให้คุณแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเก่งขึ้น ทุกอย่างล้วนหล่อหลอมให้คุณกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิมทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวที่จะสำรวจ อย่ากลัวที่จะเลือกผิด เพราะทุกเส้นทางที่คุณเดิน มันจะนำทางคุณไปสู่ตัวตนในแบบที่ถูกต้องเสมอ และข้อคิดข้อสุดท้ายข้อที่ สาม ค่ะ ความสำเร็จมีหลายรูปแบบหรือ redefine success นี้อาจจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้นะคะ เราต้องกลับมาถามตัวเองอย่างจริงจังอีกครั้งว่าคำว่าความสำเร็จในนิยามของเราเองน่ะ มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ มันจำเป็นต้องเหมือนกับภาพความสำเร็จที่สังคมยื่นมาให้เราหรือเปล่า ที่ต้องหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานสูงๆ รายได้ หกเจ็ด หลัก หรือว่าตัวเลขในบัญชีธนาคาร หรือจริงๆ แล้ว ความสำเร็จของคุณอาจจะเป็นการได้ทำงานที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าในทุกๆเช้าที่ตื่นมา อาจจะเป็นการมีเวลามากพอที่จะได้ดูแลคนที่คุณรัก อาจจะเป็นการมีสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง หรืออาจจะเป็นแค่การได้นั่งจิบกาแฟเงียบๆ อ่านหนังสือเล่มโปรดในวันหยุด ความสำเร็จพวกนี้มันอาจจะไม่ได้ส่งเสียงดังเท่ากับความสำเร็จในเชิงวัตถุ แต่มันคือสิ่งที่เติมเต็มหัวใจของเราได้อย่างยั่งยืนมากๆเลยนะคะ ลองดูตัวอย่างของคนดังระดับโลกหลายๆ คนก็ได้ค่ะ อย่างคุณ Morgan Freeman นักแสดงเจ้าของเสียงทุ้มทรงพลัง กว่าที่เขาจะได้รับบทที่ทำให้เขากลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกในหนังเรื่อง Driving Miss Daisy ตอนนั้นเขาก็อายุ ห้าสิบสอง ปีแล้ว หรือผู้กำกับมือรางวัลออสการ์อย่างคุณ Ang Lee ที่เคยเป็นพ่อบ้าน full-time อยู่นานหลายปี กว่าจะสร้างชื่อเสียงระดับโลกได้ก็ตอนอายุเข้าเลขสี่แล้วค่ะ พวกเขาทั้งหมดคือข้อพิสูจน์ที่มีชีวิตว่า เส้นทางสู่ความสำเร็จมันมีอยู่หลายรูปแบบมากๆ และที่สำคัญคือมันไม่ได้มีdeadline หรือวันหมดอายุกำหนดเอาไว้เลย แล้วถ้าเราจะบอกคุณว่า การที่คุณค้นพบตัวเองช้า หรือการเป็น late bloomer เนี่ย มันไม่ใช่จุดอ่อนเลยนะคะ แต่มันอาจจะเป็นจุดแข็งที่ทรงพลังที่จะทำให้คุณเข้าถึงความสุขที่ยั่งยืนกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ คุณจะเชื่อไหมคะ
แท้จริงแล้ว การที่เราไม่ได้รีบร้อน วิ่งตามกระแสสังคมไปตั้งแต่แรก มันมอบของขวัญล้ำค่าชิ้นหนึ่งให้กับเรา นั่นก็คือ เวลาค่ะ เรามีเวลามากขึ้นที่จะได้ทำความเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งจริง ๆ เรามีเวลาที่จะได้ตกตะกอนความคิด ได้ค้นหาสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราทำได้ดี และสิ่งที่มีความหมายกับชีวิตของเราอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่การทำตามๆกันไป การเติบโตอย่างช้าๆ มันทำให้เราได้สร้างรากฐานที่มั่นคงมากๆ ให้กับชีวิต เหมือนการสร้างตึกที่ค่อยๆตอกเสาเข็มลงไปทีละต้นอย่างประณีต แม้จะใช้เวลานาน แต่เมื่อสร้างเสร็จ ตึกหลังนี้ก็จะแข็งแรงทนทาน ไม่ว่าพายุลูกไหนพัดเข้ามา ก็ไม่พังทลายลงง่ายๆ ตรงกันข้ามกับตึกที่รีบสร้างให้เสร็จเร็วๆ ที่อาจจะดูสวยงามฉาบฉวย แต่ข้างในนั้นอาจจะกลวงโบก็ได้ค่ะ ความสำเร็จของคุณก็เช่นกันค่ะ มันอาจจะมาช้า แต่เมื่อมันมาถึง มันจะเป็นความสำเร็จที่แท้จริง เป็นของคุณจริงๆ และจะอยู่กับคุณไปอย่างยาวนาน ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ หรือกำลังรู้สึกว่าตัวเองยังไปไม่ถึงไหนเลยก็ตาม อยากให้คุณจำไว้เสมอค่ะว่า คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่กำลังอยู่ในกระบวนการบ่มเพาะตัวเอง ให้แข็งแกร่งและงดงามในเวลาที่เหมาะสมที่สุดต่างหาก คุณมีเส้นทางเป็นของตัวเอง มีจังหวะก้าวเป็นของตัวเอง ที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร และนั่นคือความงดงามที่สุดแล้วค่ะ ถ้าคุณกำลังเผชิญกับความรู้สึกแบบนี้อยู่ ลองคอมเมนต์มาบอกเราหน่อยได้ไหมคะ ว่าข้อคิดไหนในวันนี้ที่โดนใจคุณมากที่สุด หรือถ้าใครมีประสบการณ์การเป็น late bloomer แล้วอยากจะแบ่งปันเรื่องราว เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆคนอื่น ก็พิมพ์มาเล่าให้ฟังกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ สวัสดีค่ะ